สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาถักมาลัยกันนะคะ รูปแบบนี้เป็นการถักเม็ดข้าวโพด แล้วก็ใส่ลายไปในตัวมาลัยนะคะ ในคลิปการถักเม็ดข้าวโพดสีขาวบางช่วงบางตอน เราจะตัดคลิปออกนะคะ ค่ะ เราจะเน้นเฉพาะตรงที่ใส่ลายค่ะ ถักโซ่ก่อนนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ โซ่ค่ะ ครบ ยี่สิบสี่ โซ่แล้ว คล้องโซ่ให้เป็นวงกลมค่ะ ค่ะ แทงสองเส้นนะคะ ตรงโซ่ค่ะ เลื่อนห่วงออกมาค่ะ แถวที่หนึ่งค่ะ ถักโซ่สาม ค่ะ ทำคอหนึ่งคอค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ค่ะ ลงทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ รวมกับหลักโซ่เป็นห้าครั้งค่ะ ค่ะ ดึงไหมขึ้นเอาเข็มออก ค่ะ นับโซ่ขึ้นไปค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม ค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาค่ะ ค่ะ ตรงนี้ต้องแน่นนิดนึงนะคะ ค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่ง ค่ะ ข้างล่างเว้นไปหนึ่งหลักโซ่ค่ะ ทำคอหนึ่งคอค่ะ ห้าครั้ง ลงในหลักเดียวกัน ข้างล่างเราก็เว้นไปหนึ่งโซ่ แล้วก็ถักค่ะ พอหนึ่งคอห้าครั้ง ลงในหลักเดียวกัน ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ โดยรอบค่ะ ได้เม็ดข้าวโพดทั้งหมด สิบสอง เม็ดนะคะ ค่ะ ถักเม็ดข้าวโพดครบแล้วนะคะ สิบสอง เม็ด โซ่หนึ่ง ค่ะการจบแถวแทงหัวเข็มค่ะ ลงในเม็ดข้าวโพดเม็ดแรกค่ะ ตรงกลางเลยนะคะเกี่ยวไหมออกมาเลื่อนห่วงหนึ่งครั้งค่ะแถวที่สอง เราจะเริ่มถัก ระหว่างหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองนะคะโดยการเลื่อนห่วงมาก่อนค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปสาม ค่ะทำพอหนึ่งคอค่ะ ลงระหว่างเม็ดข้าวโพดนะคะ สี่ครั้งรวมกับหลักโซ่ เป็นห้าครั้งค่ะ ค่ะตรงนี้แน่นนิดนึงนะคะตรงเลื่อนห่วงนี่ค่ะ เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่งค่ะถัดไป ค่ะทำเม็ดข้าวโพดค่ะ ระหว่างหลักนะคะทุกหลัก ค่ะทำพอหนึ่งคอทั้งหมด ห้าครั้งเท่ากันค่ะ ถักจนครบนะคะทุกช่องค่ะ ถักมาโดยรอบแล้วนะคะ ค่ะการจบแถว แทงหัวเข็มค่ะเม็ดข้าวโพดค่ะเม็ดแรก ตรงกลางเลยค่ะเกี่ยวไหมออกมา เลื่อนห่วงหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากเลื่อนห่วงจบแถวแล้ว เราจะเลื่อนห่วงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ระหว่างเม็ดที่หนึ่งกับเม็ดที่สองนะคะของทุกหลัก เริ่มต้นถักค่ะ ถักพอหนึ่งคอค่ะ ลงสี่ครั้งค่ะ ที่เหลือก็ถักเหมือนกันนะคะโดยรอบค่ะถักขึ้นมาได้ครบห้าแถวแล้วนะคะแทงหัวเข็มนะคะตรงกลางเม็ดข้าวโพดเลยค่ะ เลื่อนห่วงออกมาก่อน ค่ะ ถ้าจะเริ่มต้นแถวใหม่คือแถวที่หก แล้วก็เลื่อนห่วงไปก่อนนะคะหนึ่งครั้งแถวที่หก ถักเม็ดข้าวโพดมาสองเม็ดนะคะ เลื่อนห่วงก่อนค่ะเปลี่ยนสีไหมขั้นตอนนี้นะคะ นี่ค่ะตรงที่จะถักโซ่ขึ้นไปค่ะ ค่ะเราเปลี่ยนสีไหมเราไม่ถักโซ่แล้วนะคะดึงไหมสีขาวให้แน่นค่ะ งานที่ใช้ไหมสองสีขึ้นไปค่ะ ไหมที่เราไม่ได้ถัก เราจะเอามาไว้ข้างหน้างานนะคะ นี่ค่ะให้แนบชิดกับงานด้านหน้าเลยนะคะ จับไหมที่เราจะถักต่อไปค่ะ ทำคอหนึ่งคอพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถักทับนะคะไหมสองเส้นนี้ค่ะ จับพาดมาข้างหน้านะคะ ค่ะแทงหัวเข็มลงระหว่างเม็ดข้าวโพดข้างล่างสองเม็ดนี้นะคะ ค่ะทำคอหนึ่งคอค่ะ แทงหัวเข็มค่ะในหลักแรกเกี่ยวไหมออกมา ค่ะทำเม็ดข้าวโพดค่ะ โซ่หนึ่ง ถักเม็ดข้าวโพดค่ะทำคอหนึ่งคอห้าครั้ง ค่ะเอานิ้วโป้งกดไว้ค่ะ เอาไหมที่ไม่ได้ถักลงนะคะให้อยู่ชิดงานค่ะ อยู่ด้านในของงานนะคะ ไหมที่จะถักอยู่ด้านนอกค่ะดึงขึ้นมาค่ะ เกี่ยวผ่านสีเหลืองออกมาแล้วดึงไหมสีเหลืองให้แน่นค่ะ ค่ะเราไม่ถักโซ่แล้วนะคะเพราะตรงนี้ถ้าถักก็จะห่างออกไปอีกถักทับสีเหลืองค่ะ ถักเม็ดข้าวโพดนะคะสีขาวทั้งหมดค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ ลงในกลางเม็ดข้าวโพดนะคะ เม็ดแรกค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา เลื่อนห่วง แถวที่เจ็ด เลื่อนห่วงก่อนค่ะ หนึ่งครั้ง ค่ะ ถักโซ่สาม ค่ะ ทำเม็ดข้าวโพดสีขาวก่อนค่ะ ในผังลายจะเป็นสีเหลือง เราเอาสีขาวลงค่ะ จับสีเหลืองขึ้นมา ดึงสีขาวค่ะ คอหนึ่งคอ อย่าให้ตึงเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ให้หย่อนนิดนึง ถัดไปในผังลายเป็นสีเขียวค่ะ ไหมที่ไม่ได้ถักค่ะ ให้เอามาด้านหน้าของงานทุกครั้งนะคะ เปลี่ยนสีไหมค่ะ ค่ะ ดึงไหมสีเหลืองให้แน่นค่ะ ค่ะ การถักสีเขียวจะถักทับนะคะ หรือถักคร่อมค่ะ ไหมทุกเส้นเลยค่ะ เอาสีเขียวลงค่ะ เอาสีเหลืองขึ้นมาค่ะ ค่ะ ดึงนิดนึงนะคะ สีเขียวเราไม่ได้ถักเราก็เอาลงไปข้างหลังค่ะ ต่อไปจะเป็นการถักสีขาว เราก็เอาสีเหลืองลงค่ะ ค่ะ ไว้ข้างหน้างานนะคะ สีเหลือง จับสีขาวขึ้นมาค่ะ ค่ะ เปลี่ยนไหม จังหวะนี้นะคะ แล้วก็ดึงสีเหลืองค่ะ ทำพอหนึ่งคอไปเลยค่ะ ลายก็จะออกมาสองแถวแล้วนะคะ ค่ะ ด้านนี้ค่ะ ไหมที่ไม่ได้ถักนะคะ เอาลงไปด้านล่างก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ ที่เหลือทั้งหมดก็ถักเม็ดข้าวโพดนะคะสีขาววนมาโดยรอบแล้วนะคะ
แถวที่เจ็ดถัก
เลื่อนห่วงค่ะ ถัดไปแถวที่แปด เลื่อนห่วงก่อนนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ ถักโซ่สาม ถักเม็ดข้าวโพดค่ะ แถวที่แปดจะเหมือนแถวที่หกค่ะ คือใส่สีเหลืองสองเม็ดนะคะ เอาสีขาวลงค่ะ เอาสีเหลืองขึ้นมา เดี่ยวไหมออกมาค่ะ ตรงนี้อย่าให้รั้งนะคะ ค่ะ ไหมต้องหย่อนนิดนึงค่ะ สีเขียวไม่ได้ถักเอาไว้ข้างหลังงานค่ะ ค่ะ ดึงสีขาวให้แน่นค่ะ จับพาดลงมานะคะ ถักสีเหลืองค่ะ สีขาวเป็นสีหลักของงาน เวลาถักเอามาด้วยทุกครั้งค่ะ เห็นลายดอกไม้ชัดเจนแล้วนะคะหนึ่งดอก ต่อไปเป็นการถักสีขาวค่ะ เราเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เอาเหลืองลงค่ะ ให้อยู่ข้างหน้าของงาน จับสีขาวขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ จับอย่างนี้นะคะ ค่ะ เกี่ยวไหมสีขาวออกมาแล้วก็ดึงสีเหลืองค่ะ ดึงนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ถักสีขาวค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ถักนะคะ สีขาวถักมาโดยรอบแล้วค่ะ จบแถวนะคะ แถวที่แปด เลื่อนห่วงออกมาค่ะ ต่อไปแถวที่เก้า จะมาเหมือนแถวที่เจ็ดค่ะ คือมีเหลืองหนึ่ง เขียวหนึ่ง เหลืองหนึ่ง ค่ะ ตรงนี้เราเปลี่ยนไหมเลยนะคะ เอาสีขาวลงค่ะ ค่ะ จับสีเหลืองขึ้นมาค่ะ ดึงสีขาวให้แน่นนิดนึง ค่ะ เลื่อนห่วงสีเหลืองออกมาค่ะ ค่ะ เราถึงจะถักโซ่สาม การถักก็จะเหมือนกันนะคะ ค่ะ แต่จุดปิดงานจะเยื้องขึ้นมาค่ะ เรื่อยๆนะคะ ค่ะ ค่ะ ดูคลิปย้อนไปอีกครั้งนะคะใส่จำนวนแถวหรือการใส่ลายในงาน
การใส่
ท่านปรับได้นะคะ ค่ะ แถวสุดท้าย ปิดแถวค่ะ ใช้ตะเกียบหรือไม้นะคะใส่ใยโพลีให้มาอยู่ตรงกลางก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วสลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะให้อยู่ตรงกลางให้แน่นก่อน สลับนะคะสลับใส่ไป ทั้งสองด้านค่ะใส่พอประมาณนะคะไม่แน่นจนเกินไปค่ะ ค่ะเพราะถ้าเราใส่แน่นนะคะ ค่ะมันจะเห็นใยโพลีโผล่ออกมาค่ะจุดเริ่มต้นของงานอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือจุดปิดแถว ค่ะใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ ด้านนี้คือจุดเริ่มต้น ส่วนด้านนี้คือจุดปิดแถว นี่ค่ะ งานจะอยู่สับหว่างระหว่างกันค่ะ ตรงนี้อาจจะใส่รัดตัวพวงนะคะหรือดอกไม้หรือทัดดอกหรือช่อเอื้องค่ะ เคยทำคลิปไปแล้วก็มีนะคะคือตัวนี้ค่ะ รัดตัวพวงมาลัยความรู้เพิ่มเติมได้อีกนะคะในหนังสือการร้อยมาลัยค่ะ
หาค่ะ
ค่ะก็จะมีลายหลากหลายแบบนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ